จ๊าบ <laughs> เตรียมตัวออกไปครับพี่น้องจ๋า อันไปอันศาลากลาง อ่ะพี่น้องจ๋าตะกี้เข้าไปอ่านในโพสต์ Facebook อันป๋าท่านนายกอันอันโพสต์ข้อความถามผมว่าไอเสือน้อย มึงบักกินจีนบักกินอันเนี้ยมึงอย่างบ่บวช <laughs> ผมว่ามอกอันป๋านั่นแหละเออก็เหลือข้อเดียวนะเออนะกาเมนี่ <laughs> เตื้อแล้วเคยบวชเตื้อครับพี่น้องจ๋าบวชพระนะอันตอนบวชเนี่ย โอ้โห อะอย่างก็แค่น้ำอสุจิเคลื่อนนี่เขาก็รู้สึกผิดแล้วตอนนั้นอ่ะผ้าเหลืองเปื้อนหมดเนอะ บ่ธรรมดาพี่น้องขอบอกป๋าไม่ใช่ธรรมดาเด้ออันนะแต่บวชเนี่ยตึกนะใครบวชแต่แต่แต่ข้อเดียวท่านนะเหมือนกับป่านั่นแหละ <laughs> ทำใจยากขนาด <laughs> พยายามยะอยู่แต่ก็เออถ้ามีบุญพระเหลืองมาก็จะไปเลยครับบ่รอละตามท่านบ้านหลังนี้ก็จะขายครับล้านห้าเด้อใครสนใจช่วยซื้อหน่อยเถอะโอ้จะได้เอาสตางค์ให้แม่อันนี้อู้แล้วอู้แหมนั่นแหละอู้ฮื้อแต่แต่เลยอ่าเนี่ยพี่น้อง เนี่ยเครื่องเสียงงานก็บ่มีครับจำเป็นต้องไปเสาะสตางค์โดยขอฮ้องเพลงขอพี่น้องแล้วครับพี่น้องจ๋านี่เป็นขอทานละบัดนี้กูนี่ชีวิต <sighs> ตามนั้น เข้าใจตามนั้นนะป่านะ <laughs> บ่ใจโลกสวยแต่อู้แต่แต่ผมอยู่ตามซื่ออยู่ดีเยะเป็นจะเยะเป็นคนจะเยะก็เลยจะต้องแต่ว่าศีลเนี่ยถือเสมอครับศีลศีลห้าข้อนี่นะเออนั่นนะก็ยังอยู่ยังยังแน่นอยู่ยังยังกำแม่นอยู่บ่ห่วงสบายมากครับพี่น้องจ๋าตามนั้นจากผมวิเจเสือน้อยขอบคุณครับป๋าทักทาย <laughs>